รปภ.สาว บี ที เอส ถึงกับร้องไห้เมื่อประชาชนคุกเข่าอ้อนวอนหลังปิดให้บริการ
เรียนผู้โดยสารทุกท่านโปรดทราบนะคะ เนื่องจากรัฐบาลมีคำสั่งประกาศพรบฉุกเฉินทางรถไฟฟ้า บี ที เอส
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา หลังจากคณะราษฎรได้ประกาศนัดชุมนุมยืนยันจุดหลัก สาม แห่ง ได้แก่อุดมสุข ห้าแยกลาดพร้าว และวงเวียนใหญ่ ขณะที่รถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที และ แอร์พอร์ต ลิงก์ ได้ประกาศปิดให้บริการทุกสถานีตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีขึ้นไป โดยโลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอของชายคนหนึ่งที่เข้าไปคุกเข่าขอรปภ.ให้เห็นใจประชาชนที่ บี ที เอส อุดมสุข ทำให้รปภ.ที่เฝ้าอยู่ที่ประตู บี ที เอส ร้องไห้ออกมา ก่อนที่รปภ.หญิงคนดังกล่าวจะเข้าไปพักและมีตำรวจมายืนเฝ้าแทน
เรียนผู้โดยสารทุกท่านโปรดทราบนะคะ เนื่องจากรัฐบาลมีคำสั่งประกาศพรบฉุกเฉินทางรถไฟฟ้า บี ที เอส